ด้วยกัน2ท่านนะครับทั้งสองท่านมีคนละอาการความแตกต่างกันนะครับแขกรับเชิญท่านแรกครับคุณกัลยาณีเตชะวันโตและคุณธิติพรนะครับธิตฐานครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาหาเราครั้งหนึ่งแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่ตอนนี้ดูสดใสขึ้นอีกเยอะเลยนะคะ <laughs> งั้นต้องให้เล่าให้ฟังว่าตอนแรกเริ่มที่รู้จักกับบิมเนี่ยตอนนั้นเป็นอะไรคะอาการแล้วก็ปัญหามันคืออะไรกับชีวิต
เป็นซีสต์ที่เต้านมอะค่ะข้าง
ค่ะ
อืม
ซ้ายเม็ดเล็กๆเป็นมาหลายปีค่ะเป็นตั้งแต่ยังไม่เกษียณ
ครับ
เสร็จแล้วก็ไปตรวจไอ้เมมโมแกรมอยู่ทุกปี
ค่ะ
เสร็จแล้วพอเกษียณแล้วก็ไปตรวจอีกที่หนึ่ง เพราะว่ามันจะใกล้บ้านกว่านะคะที่นั่นพอตรวจแล้วเขาก็เมมโมแกรมเราทุก6 เดือน
ครับ
ค่ะ
เราก็เริ่มจะรำคาญว่าเอ๊ะ6 เดือนนะเราก็ต้องไปตรวจอีกอะไรอย่างเงี้ย
มันมีเยอะขึ้นใหญ่ขึ้นหรือว่ายังไงไหม
ไม่ค่ะไม่มันก็เท่าเดิมอยู่
อ่า
เป็นการมอนิเตอร์
อ่า
เรื่อยๆใช่ไหมคะ
ก็ตรวจไปเรื่อยๆ
ครับ
เสร็จแล้วก็เลยปาก เบาไปหน่อยว่าอยากเอาออก
<laughs>
<laughs> คือก็รำคาญว่ามันต้องไปตรวจทุก6 เดือนน่ะนะคะ
คือคิดว่าถ้าออกก็รู้แล้วรู้รอดไป
อืม
ใช่ค่ะทีนี้เขาก็ส่งไปแผนกศัลยกรรม
ครับ
ทางนู้นก็บอกว่า ขอมันนิดเดียวขออีก6 เดือนเถอะ
อืม
ทีนี้ก็ช่วง6 เดือนนั้นน่ะเราก็ ช่วงที่ว่ายังเป็นอยู่นะคะเราก็ ต้องพาน้องเนี่ยไปรักษาตัวที่ หาดใหญ่นะคะ
ครับ
เพราะว่าเป็นมะเร็งที่ปอดก็ต้องไปให้คีโมก็แล้วก็หมอนัดแล้วก็ไปทุกเดือน
อืม
ก็เราก็นั่งรถไฟจาก หัวลำโพงน้องก็ขึ้นที่ชุมพรเพราะเขาเป็นคนชุมพร
ครับ
แล้วก็ไปถึงหาดใหญ่ก็ไปเจอไปหาหมอก็ได้ยามาก็กลับอย่างเงี้ยทุกเดือนลงไป เสร็จแล้วก็ครั้งสุดท้ายเนี่ยน้องก็เกิด มี อะไรอะมัน มะเร็งเขานะมันลามไปที่ต่อมน้ำเหลือง
อืม
อืม
ไอ้ต่อมน้ำเหลืองก็ หมอเขาก็เลยให้เปลี่ยนคีโมตัวใหม่
อ่า
ครับ
เปลี่ยนคีโมตัวใหม่ไปครั้งหนึ่งพอเดือนที่2ก็ไปอีกปรากฏว่าหมอเขาก็ จับให้นอนโรงพยาบาล แล้วก็ระหว่างที่นอนไปหมอก็ให้เราตอนที่เราไปถึงนะให้คีโมไปแล้วนะคะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็ระหว่างนอนรอห้องเนี่ย พอได้ห้องก็ เข้าไปนอน ประมาณอาทิตย์หนึ่งหมอก็ให้คีโมอีก
อืม
เราก็บอกเอ๊ะมันเหมือนกับว่ามันเบิ้ลอ่ะนะคะ
อืม
ครับ
ก็เลยถามหมอหมอบอกว่าไม่เป็นไรเพราะว่าตรวจเลือดแล้วอะไรแล้วว่ามันยังให้ได้
อ่า
อืม
เสร็จแล้วก็ปรากฏว่าพอให้ไปน้องก็เกิดมีอาการไม่ดีแล้วก็ตามภาษาเราก็คิดว่าน่าจะแพ้ไอ้คีโมเพราะว่ามันเยอะไป
อ่าฮะ
เยอะไป
อ่า
ร่างกายมันอาจจะรับไม่ไหวหรือเปล่า
ครับ
ค่ะ
น้องก็เลยเสีย
อ
อืมื
ม
แล้วก็เลยสามีเขาเลยเอากลับมาทำศพที่ชุมพร พอมาที่ชุมพรเนี่ยเราระหว่างทำศพเราก็ไปดูวิตามินต่างๆที่ว่าน้องเคยทานบ้างอะไรบ้างก็ทิ้งไปพวกยาก็ทิ้งไปวิตามินที่ว่ามันใช้ประโยชน์ได้ก็เก็บเอามาแล้วก็ไปเจอบิมนี่แหละค่ะ
ครับ
อยู่ในตู้เย็น เราก็ถามว่านี่คือเอามาอ่านดูก็เป็นอาหารเสริมก็ถามว่าซื้อมาเมื่อไหร่เขาบอกว่าก็ซื้อมาสักก่อนจะลงไปหาหมอเขาว่าอย่างนั้น
อืมอืม
บอกแล้วทำไมไม่ทานมันยังห่อพลาสติกอยู่เรียบร้อย
อ่า
บอกทำไมไม่ให้เขาทานล่ะซื้อมาแล้วอ่ะเขาบอกกลับมาจากหาดใหญ่นี่แหละ ก็
กะจะทาน
จะมาทานเขาว่า
โอ้
ไปรอเวลา
อย่างนั้น ไปรอเวลาก็เลยก็ถามเขาว่าแต่ตกลงเนี่ยวิตามินอะไรเนี่ย เขาจะเอาไปใช้ไหมเขาบอกเขาไม่เอาเขาบอกพี่เอาพี่ใช้ได้พี่เอาไปเถอะก็เลยเอากลับมากรุงเทพก็หลังจากทานวิตามินที่เหลือๆของน้องอ่ะเราก็เสียดายเพราะว่ามันแพง
ก็ลองทานดูบ้างอ่า
<laughs> เราก็ทาน
อ่า
เห็นว่ามันเป็นวิตามินแล้วก็
แต่วิตามินมันไม่ใช่ยาเขาไม่เป็นไร
ไม่ใช่
แต่
หรอก
ยา
ยังไม่รู้ว่าจะทานเพื่ออะไรใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะก็ทานไปอย่างนั้นแหละคือเสียดายไงคุณต้น
เออ อ่าอ่า
<laughs> เสร็จแล้วก็ทานทีนี้พอไอ้วิตามินที่นั่นมันหมดก็เหลือแต่บิม มันก็เราก็มาไว้ในตู้เย็นเหมือนเขาก็เห็นเขาไว้ในตู้เย็นเราก็ไว้ในตู้เย็น
ครับครับ
เพราะว่าตอนนั้นเรายังไม่มีความรู้เรื่องนี้แล้วก็เอ๊ะ เสร็จแล้วก็มันหมดแล้วก็
ลองกินดู
เอาลองกินเถอะว่าอย่างนั้นเพราะว่าเคยได้วิตามินมาแล้วก็เก็บเอาไว้จนลืมจนไม่ทานแล้วมันก็หมดอายุไปก็ไม่ได้ทานก็เลยมีประสบการณ์ตรงนี้บอกมีอะไรก็กินมันไปก่อนก็เลยค่ะ
อ่า ครับ ยังไม่รู้เลยนะว่ากินเพื่ออะไร
ไม่รู้หรอก
อ่าอ่า
เห็นว่าเป็นอาหารเสริมก็เอาเพราะว่า
ครับ
ก็ทานแล้วพอครบกำหนดก็ทานไปหลอดนั้นนะคะมันก็หลอดเดียว
อ่า
แล้วก็ถึงคราวไปนัดเมมโมแกรม ก็ไปตรวจปรากฏว่ามันหายไป หมอก็บอกอ้าวมันหายไปแล้วอ่ะป้าบอกนั่นน่ะสิ
ที่เดิมโรงพยาบาลเดิม
ที่เดิม ค่ะ
อืม
แล้วหมอบอกอ้าวแล้วไปทำอะไรมาบอกก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่ามันหายไปได้ยังไง ทีนี้ก็พอกลับมาก็บอกอ้าวก็ไม่ต้องผ่าตัดแล้วนะก็ทีนี้เอาปีนึงแล้วการตรวจ
อืม
ความรำคาญก็หายไปนะสิ
หายไปสิฮะใช่ เสร็จแล้วก็กลับมาก็มามาก็มาคุยกับลูกบอก เอ๊ะมันหายไปแล้วนะซี สงสัยอาหารไอ้ตัวนี้หรือเปล่าลูกเปิดไอ้เน็ตให้แม่ดูดิเขาก็มีใช่ไหมฮะทีนี้พอเปิดเขาบอกอ๋อแม่บริษัทนี้ที่เราเคยไปซื้อไอ้ครีม7
อ่าฮะ
วันอ่ะ
อืม
เขาพูดอย่างนี้เขาบอกอ๋อเพราะเขามาเป็นสมาชิกเขามีบัตรสมาชิกด้วย
ครับครับ
เราก็ถ้างั้นเดี๋ยววันไหนวันหยุดเราไปกันก็เลยมาที่บริษัทเนี่ย
ก็ได้ข้อมูลเพิ่มเติม
ใช่ค่ะ
มีความมั่นใจขึ้นไหมคะ
มั่นใจค่ะเพราะว่าเราเห็นว่าซีสต์เราหายไง
คือหนึ่งประสบการณ์ก็ใช่
อ่า อ่า
สองข้อมูลก็ใช่
ใช่ค่ะ
ทีนี้เมื่อหายตรงนี้แล้วเนี่ยคุณภาพชีวิตก็ดีขึ้นความรำคาญต่างๆก็หายไป
ค่ะ ค่ะ
ความเชื่อมั่นอันนี้ทำให้เกิดความกล้าในการจะคุยกับคนอื่นไหมคะ
ใช่เพราะว่ามีเพื่อนที่เป็นมะเร็งเยอะมาก
อืม
เคย เป็นแล้วคือเขาเป็นมะเร็งจนเขาเป็นมะเร็งรังไข่เขาก็ผ่าตัดไปแล้ว
ครับ
แล้วเสร็จแล้วในช่วงที่เขาให้คีโมอยู่เนี่ยเขาให้เป็นคอร์สหนึ่ง6 ครั้ง6 ครั้ง6 ครั้งแต่ปีนึงเนี่ย
อืม อืม
ก็ไม่รู้ว่ากี่คอร์สนะคะ
อืม
ก็ให้ไปประมาณทัก2 ปี 2-3 ปีได้พอหยุดให้คีโมเขาก็มีอยู่วันหนึ่งเขาก็โทรมาถามเขาบอกว่า เขาเนี่ย เต้านมเขาเนี่ย มันแข็งเป็นไต แล้วตอนนี้มันเริ่มปวด
อืม
เราบอกอ้าวแกเราถามอ้าวแล้วเธอเป็นนี้เต้านมได้เหรอมันบอกมันเป็นมาก่อนที่รังไข่อีก
อ๋อ
อืม
เขาว่าอย่างนี้แต่ว่า
ไม่ได้ไปตรวจ
ก็ คนนี้เขาจะไม่ค่อยไปหาหมอเราก็บอกอ้าว แล้วแกไม่สงสัยมั้งเหรอ บอกก็น้ำมันยังไม่มีน้ำออกมาเขาบอกต้องมีน้ำออกมาก่อนมันบอกหัวนมมาบุ๋มแล้วแต่ว่าต้องมีน้ำไหลเขาพูดอย่างนี้ฮะ
โอ้โห
คนเราชอบรอให้ถึงขั้น
ใช่
เออ
สามอ่ะนะ
ใช่ใช่
อ่า อ่า
เสร็จแล้วก็บอกโอ้ย ถ้าแกรอน้ำไหลตั้งแก ก็ตายแล้วแหละเขาพูดอย่างนี้ก็บอกแต่เรากินไอ้นี่นะซีดเราหายนะเธอจะเชื่อไหมล่ะ
อืม
อืม
เราเชื่อ เขาบอกเอาถ้าเชื่อมานัดมาก็พามาที่นี่อะค่ะก็มาซื้อเขาก็แนะนำไปว่าให้ทานน้ำมังคุดด้วย
อืม แล้วเขาดีขึ้นไหมคะ
เขาดีเขาเต้านมก็โผล่หัวนมก็โผล่เต้านมเขาก็หาย
อ๋อกลับมาเป็นปกติ
ใช่
แล้วรายนี้แนะนำอะไรเขาล่ะคะ
ของคุณพี่ธิติพร
BIM หรือ Balancing Immunity นะครับ คือกระบวนการที่คณะนักวิจัย ได้ทำการสกัดสารสรรพคุณสูง จากผลไม้และธัญพืชของไทย มาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพ เพื่อให้ดูแลสุขภาพของร่างกายให้แข็งแรง ผลิตภัณฑ์อาหารจาก Operation bim ไม่ใช่ยานะครับ จึงไม่ได้ไปจัดการกับอาการผิดปกติต่างๆในร่างกาย โดยตรง แต่ไปปรับระดับภูมิคุ้มกันของร่างกายให้สมดุล แล้วร่างกายก็ดูแล และจัดการกับอาการผิดปกติเหล่านั้น ตามธรรมชาติครับ